ดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆถ่ายบันี่มาถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆเพื่อนๆรับชมนะคะ เลิกงานเร็วค่ะ งานไม่มีทำค่ะพี่น้อง เอ้ยโอ้ยแตกไหมเนี่ย โอ้ยโทรศัพท์ล้ม แตกไหม <laughs> ดังแพะ นกนางนวลนะคะทุกคน ชมบรรยากาศค่ะ ค่ะ ภูเขาเดนมาร์ก ตะวันก็กำลังขึ้น ไม่ใช่กำลังขึ้นนะขึ้นแล้วค่ะ ก็ สองโมงเช้านะคะ แปดโมงเช้าค่ะ กลับบ้านพี่น้อง ตื่นแต่ดึกแต่ดื่น งานบ่มีเฮ็ด เฮ็ดงานได้สองชั่วโมงครึ่งพี่น้อง บ่มีงาน เบิ่งนกดูค่ะพี่น้อง เอาเอาขนมปังมาให้แล้วบินหนีเบิดว่าซั้น โอ้ยเนาะ ไปค่ะพี่น้อง บ่ให้แล้ว บินหนี ตะวันสวยไหมคะพี่ๆเพื่อนๆ ทางกลับบ้านนะคะ เลิกงานเร็ว หาถ่ายคลิป ให้พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านดูหน่อยค่ะ ก็ มาหาน้องหงเหมือนเดิมนะคะนน เขากำลังมานะคะทุกคน โอ้ยมี เปลือกหอยด้วยค่ะทุกคน เปลือกหอยกาบ แบบบ้านเราอ่ะ นี่ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ ว้าว แต่ก็ คงไม่เหลือถึงคนนะคะ เพราะว่าเป็ดเยอะนกเยอะ ถ้าเห็นเขาก็คงกินนะคะทุกคนโน่นน้องหงมาแล้วนะคะ นี่นกนางนวลก็มาแล้ว <laughs> ตั้งกล้องก็ไม่ได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆลมแรงมาก ทำงานก็ได้สองชั่วโมงครึ่ง พอกินไหมพี่น้อง พอค่าน้ำค่าไฟไหม เมื่อวานนี้ก็เลิกก่อนเวลาชั่วโมงครึ่ง น้ำใสใสพี่น้อง น้ำใสมากเลย นั่นค่ะ มาแล้วค่ะ น้องหง นกก็มานะคะ พี่ๆเพื่อนๆ โอ้เต็มเลยค่ะ ทุกคน เยอะมาก โอ้ my god <laughs> มา เยอะมากเลยนะ หงส์ก็มานะคะ ให้หงส์เอาทานนกไหมทานนกไหม โอ้ย สวยงามเดี๋ยวค่ะ ทานนกไหมน้องหงส์ ดูค่ะ ไม่รู้เข้ามาจากไหน เยอะมาก แบ่งกันนะแบ่งกันนะ ดูค่ะ เยอะมากพี่ๆเพื่อนๆ น้องหงส์ก็ปีกขาวออกเยอะแล้วนะคะ เป็ดกับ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 นู่นนะคะน้องเป็ดก็อยู่นู่นนะคะ ตั้งกล้องบ่ได้พี่น้อง ลมแรง ลมแรงมากเลย ครอบครัวนี้กินเก่งหงส์อ่ะ ครอบครัวห้าตัวเนี่ยลูกห้าตัวเนี่ย กินกินเก่งมาก โอ้ย <laughs> อยู่บนหลัง ดูค่ะดูนกนางนวลนะคะทุกคน นกนางนวลนี่เยอะมาก เยอะมากดูค่ะ ตรงโน้นก็เกาะหนึ่งนะนะคะมาไม่หมดนะคะอยู่ที่เกาะโน้นนะคะทุกคน ลองซูมค่ะ ให้ขาวเลยค่ะทุกคน คือเกาะกลางน้ำนะคะ โอ้ย เป็นไงอิ่มไหม อ้าว อ้าว <laughs> โอ้ยโยนถูก หลังน้องหงส์ โอ้ยนกเอาไปหมดแล้ว หงส์ทานนกไหมเอ่ย ดูค่ะ ดูนกอยู่ค่ะหงส์ โอ้ย งานก็บ่มีเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดจั่งใดนี่ ค่าน้ำค่าไฟก็แพง พู้นน้องเป็ดมาสองโต มาแล้วเด้อค่ะ มาแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง หนาวลมแรงค่ะ เบิ่งนกนางนวลเพิ่นลอยน้ำ <laughs> นี่น้องเป็ดมาแล้วค่ะสองโต โอ้ เดี๋ยวสิเข้าในเมืองเด้อค่ะพี่น้อง เมียบ้านก็เข้าในเมือง อ่าน้องเป็ดมาทางนี้ลูก เร็ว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 ไม่ทันนกแหละ เจ้าไม่ทันนกหรอก นกเร็วมากเออค่ะ กล้องมืดไหมคะพี่พี่เพื่อนๆสวนตะวันใช่ไหมคะ ถ่ายอย่างนี้หรือเปล่า ถึงไม่มืด โอ้ย แอดนันขอจบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอ ดูให้จบด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you to everyone. Thank you a lot. ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ